กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเข้าร่วมประชุมหารืองบประมาณระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรตัดเพชรชั้น 3 อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชน เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ ว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการยุทธศาสตร์และงบประมาณรักษาราชการแทน รองปลัดเทศบาลพร้อมด้วย นายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษา นางสาครเนื่องพุก ผู้อำนวยการกองคลัง นายปัทวัฒน์หลักทอง ผู้อำนวยการกองช่าง และฝ่ายแผนงานและงบประมาณเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมกันประชุมหารืองบประมาณระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งสำนักงบประมาณได้จัดประชุมในรูปแบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านโปรแกรม Zoom Cool Meeting ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 76 จังหวัด เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการติดตามและประเมินผล ตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พุทธศักราช 2561